สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นะคะ พี่แตงกวามารายงานตัวแล้ว ในวันนี้เนี่ยเป็นความลับที่แนะนำมาจากน้องตูนค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับบริเวณลานจอดรถของอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ เห็นน้องบอกว่าให้เราเนี่ยใช้เจ็ตแพ็กบินให้ขนาบกับพื้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปใหม่นะ ดูมันช้าๆไปน่าจะต้องเร็วกว่านี้ แล้วก็ลงไปอย่างเร็ว อุ๊ยอุ๊ยกดผิดกดผิด คือลืมลืมคือปิดไอคอนเกมเอาไว้นะคะ เพราะว่าทำการ์ตูนอะเดี๋ยวขอเปิดขึ้นมาก่อนนะ อันนี้ก็แบบธรรมชาติสุดๆ เพราะว่าอัดกลางอากาศเลยค่ะทุกคน อ่ะนี่ไงนี่ไง ก็คือมันเป็นแบบที่น้องเขาว่าจริงๆนะ ก็อ่าแบบประมาณว่าเราเนี่ยจะเดินได้แบบนี้เลย ครึ่งตัวเหมือนกับพื้นที่ร้านอาหารวากิว แล้วก็บริเวณใกล้ปราสาทญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นจริงอย่างที่น้องตูนเขาว่านะ
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 